ปั๊มน้ำไดโว่ตัวนี้เอาไปใช้งานแบบทนๆกันไปเลยนะครับ ลูกค้าจากจังหวัดเชียงรายนะครับปั๊มตัวนี้เป็นของลูกค้าคุณอำนาจนะครับ สั่งซื้อปั๊มน้ำพร้อมและชุด control เข้ามานะครับสายไฟยาว สิบห้า เมตรนะ ย้ายเข้ามาเป็นชุด control แบบนี้ย้ายแยกออกมาจากตัวปั๊มน้ำเลย ซึ่งการใช้งานเนี่ยทนกว่าปั๊มเดิมโรงงานหลายเท่านะครับ จุดไหนที่มีจุดบกพร่องที่จะทำให้ตัวปั๊มน้ำเนี่ยเสื่อมคุณภาพไวชำรุดไวผม จัดการให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการย้ายบอร์ด control ออกมาจากตัวปั๊มน้ำ อุดด้วยกาวประเก็นและก็ พี ยู ตรงไหนที่น้ำจะสามารถเล็ดลอดเข้าไปได้ผมอุดให้หมดเลย พี ยู เป็น พี ยู อย่างดี กาวประเก็น ความทนทาน แน่นอนครับ มันอยู่ใน การ ใช้งานอยู่ในเครื่องยนต์มีความร้อนอุณหภูมิสูงมันอยู่ได้ แต่เมื่อไหร่ที่ผมจับเอามาใช้ในปั๊มน้ำเนี่ย เอามาอุดรอยรั่วเนี่ยน้ำไม่มีทางเข้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับสายไฟนะครับเป็นสายไฟอย่างดีเลยนะครับมาตรฐานมอกทองแดงเต็มเส้นใหญ่นะครับยาวสิบห้าเมตรนะ ลูกค้าเลือกสิบห้าเมตร ปั๊มตัวนี้ย้ายบอร์ด control ออกมาแล้ว การระบายความร้อนจะดีกว่าของเดิมโรงงานนะครับถ้าของเดิมโรงงานเนี่ยเขาจะวางตัวบอร์ด control เนี่ย บนเหล็กหล่อซึ่งเหล็กหล่อเนี่ยการระบายความร้อนจะสู้กับซิลิโคนไม่ได้นะครับซิลิโคนที่ทางโรงงานเขาป้ายมาเนี่ยมันก็จะน้อยการระบายความร้อนก็จะน้อยตามมาด้วยนะครับ ผมจะอาจับย้ายบอร์ด control แล้วผมจะเพิ่มซิลิโคนระบายความร้อนให้เต็มหน้าสัมผัสของบอร์ด control นะครับทำให้บอร์ด control กับ sink เนี่ยระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น มีเบรกเกอร์นะครับเปิดปิดปั๊มน้ำลูกค้านำสายไฟสายแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาได้เลยครับ บวกอยู่ซ้ายลบอยู่ขวาเปิดปิดการทำงานของปั๊มน้ำจากเบรกเกอร์ตัวนี้ได้เลย ช่องต่อ terminal นะครับถ้าวันหนึ่งวันใดนะครับตัวบอร์ด control เนี่ย เกิดชำรุดเนื่องจากเหตุการณ์ที่เราไม่พึงประสงค์นะลูกค้าสามารถสั่งบอร์ด control จากผมไปแล้วลูกค้าก็สามารถ เปลี่ยนเองได้เลยโดยไม่ต้องส่งปั๊มน้ำกลับมาให้ผมนะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายให้ลูกค้า นะ งานออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่าถ้าอ่าส่วนเพื่อนๆอยากรู้ว่าปั๊มนี้มันสเปคอะไรยังไงราคาเท่าไหร่นะครับ ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับเป็นขนาดปากท่อสี่นิ้วเป็นรุ่นดันสูงเจ็ดเมตรนะครับรองรับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ได้ถึงหนึ่งร้อยสิบห้าโวลต์เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ ปั๊มน้ำสี่นิ้วสายไฟยาวสิบห้าเมตรพร้อมย้ายชุด control นะครับราคา ห้าพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ อ่าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ อ่าติดต่อสอบถามเข้าเลยเบอร์โทรช่องทางติดต่อผมขึ้นมาให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถ add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามา test อ่าปั๊มน้ำก่อนจะส่งลูกค้ากันครับ ทดสอบปั๊มน้ำก่อนจะส่งลูกค้าครับไฟที่ผมต่อเข้ามาบวกอยู่ซ้ายลบอยู่ขวานะครับ ผมต่อแรงดันเข้ามาอยู่ห้าสิบหกโวลต์คือครึ่งหนึ่งของบอร์ด control รับได้นะครับมาดูความแรงของน้ำครับว่าประมาณไหนนะครับ on เบรกเกอร์ครับ อ่ะ ปั๊มน้ำทำงานครับ ระบบ soft start อ่ามอเตอร์ค่อยเร่งรอบขึ้นมาครับ มาดูแรงดันน้ำกันนะครับ นี่เลยครับ นี่เลย อ่าแรงดันไฟที่ผมต่อเข้ามาคือครึ่งเดียวนะครับห้าสิบหกโวลต์ถ้าต่อ อ่าเต็มสเปคเขาคือร้อยโวลต์เนี่ยน้ำจะดันแรงมากกว่านี้ครับนี่ เพื่อนๆคนไหนสนใจปั๊มน้ำนะครับผมก็มีจำหน่ายตั้งแต่สองนิ้วถึงหกนิ้วเลยนะครับเป็นรุ่น ตัวสีเขียวๆแบบนี้นะครับ งานคุณภาพใช้ทนทานทนทนเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ